สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี FC ทุกๆท่านทุกคน FC เก่า FC ใหม่ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ พี่นีก็คลิปนี้เนาะพี่นีก็อยากจะขอมาพูดเกี่ยวกับ เรื่องราวในการทำ YouTube ของพี่นีเนาะ พี่นีก็มี FC ที่น่ารักเยอะมากนะคะ เพื่อนๆใน YouTube ดีๆ น้องๆ พี่ๆ ทุกคนนะ มีเยอะมากนะ ที่น่ารักน่ารักนะ ของพี่นีเนาะ มันก็ทำให้เรามีพลังวังชาสู้ต่อไปนะคะ เราจะพูดยังไงล่ะ พี่นีก็นั่งคิดว่าพี่นีจะขึ้นไลฟ์หรือว่าจะมาทำคลิปนะคะ เรื่องมันก็มีอยู่ว่า จากคลิปที่พี่นีมาบอกว่าพี่นีจะต้องเข้าผ่าตัดด่วนนะคะ ของวันที่ 29 คืนวันที่ 29 เมษายนของประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ แล้วก็คลิปของวันที่ 30 เมษายนนะคะ ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ แล้วมี FC คนหนึ่งนะคะ ที่ว่าอยู่ประเทศอยู่ยุโรปนะคะ ก็คือเขาเป็น FC นะคะเขาไม่ได้ทำ YouTube นะคะ เขาอยู่ที่เยอรมันนะคะ ประเทศเยอรมัน คือเขาเข้ามาเม้นเยอะหลายคลิปแล้วนะคะ หลายคลิปมากนะคะ คือใช้คำพูดไม่ดีเลยนะคะ ไม่ดี แล้วจากคลิปที่ผ่านมาที่พี่นีบอกว่ามาพูดถึงเหตุผลว่าเพราะอะไรนะคะที่ เพราะอะไรนะคะเหตุใดนะคะที่ว่าทำไมหมอไม่สามารถที่จะผ่าตัดพี่นีได้นะคะ เขาก็เม้นมานะคะ เขาเม้นมาว่าตอแหลนะคะคำว่าตอแหลนี่มันไม่สมควรที่จะเอามาใช้นะคะ มันใช้ไม่ได้นะคะคำว่าตอแหล คุณเข้ามาเม้นคนว่าตอแหลนะคะ ก่อนอื่นพี่นีก็ต้องขอขอบพระคุณ FC ทุกๆท่านทุกคนนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจและเพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่านทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจพี่นีเยอะมากนะคะ มากดไลค์ให้แล้วก็ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เข้า มาให้ คอมเมนต์มาแต่ ความห่วงใย อันนี้พี่นีซึ้งมากๆนะคะขอขอบคุณมากๆแต่ว่าแค่คอมเมนต์คนคนเดียวทำไมเราต้องเอามาคิดนะคะ แต่ทำไม มันก็ไม่ได้อยากจะคิดนะแต่คำพูดมันหนักไปนะว่า ตอแหลนะคะ หลายครั้งนะคะที่เขาเอามาพูดนะคะจะมาพูดหลาย คอมเมนต์บางครั้ง เราก็จะลบทิ้งนะคะคือ ไม่อยากให้คอมเมนต์ของเขา มาอยู่นะคะเราก็ ลบทิ้งบางคอมเมนต์เราก็ไม่ได้ลบทิ้งเราก็ปล่อยนะคะก็นานมาก บางคอมเมนต์เขาก็จะเม้นต์มาว่า อีแก่อะไร อะไรเงี้ยแบบเหมือนกับว่าเป็นคนบ้าสติ ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วแต่ว่า เราก็ หยุนหยวนให้นะคะหยุนหยวนเราก็คิดว่า เพราะว่ามันก็จะต้องมีบ้างใช่ไหม แต่ครั้งนี้เขาจะ มาบอกว่า อีตอแหลอะไรอย่างเงี้ย อีควายเอ้ยมานั่งตอแหลอะไรเงี้ยคำว่าอีควายนี่ มันไม่เหมาะสมนะคะทุกคน ถ้าทุกคนฟังนะคะว่า คอมเมนต์ไม่เชื่อลองเข้าไป ดูคอมเมนต์นะคะที่เขา เม้นต์มาว่าอีควายนะคะตอแหลอะไรเนี่ยนะ เราก็คิดว่า คน ประเภทนี้นะเขาใช้สามารถเข้ามาว่าด่าคนนะคะ เราก็อายุเยอะแล้วนะคะ แล้วมาด่าเราว่าอีตอแหล อีควายนะคำว่าอีควายนี่นะคะมันก็เยอะนะมันหนักนะมันหนักมากเลยว่า เราก็จำเป็นต้องตอบเขาไปนะคะว่าคนแบบนี้อยู่ที่ไหนก็อยู่ไม่ได้นะคะคือว่า เข้าสังคมไม่ได้ไปอยู่กับใครก็ อยู่ไม่ได้นะคะคือว่า เขาไม่มีความสุขนะเพราะว่าเขาใช้คำพูดแบบนี้ออกมานะคะ แล้วถ้าเกิดว่าพี่นีเป็นคนโกหกนะคะเป็นคนตอแหล พี่นีจะไม่เป็นอย่างนี้นะคะทุกคน คนที่ตอแหลเราทำ YouTube เรามานั่งพูด เรามามีเพื่อน มาสานสัมพันธ์ คำคนเราถ้าโกหกตอแหลมันจะอยู่กับสังคมมันจะอยู่ ไม่ยั่งยืนนะคะเพราะและอีกอย่างหนึ่งเรามาออกสื่อนะคะ มันไม่ปรากฏวันนี้พรุ่งนี้มันก็ต้องปรากฏนะคะถ้าคนโกหกตอแหลนะคะ ทำไมเรามาพูดนะคะก็คือว่าวันที่29 เมษายน เราไปแต่เช้านะคะเราไปแต่เช้ามืดนะคะ ไปให้ยาทางเส้นเลือดตามปกตินะคะ ให้ยาทาง เส้นเลือดนะคะคือยาหยดลงมา ทุก2 เดือนนะคะ แล้วเราก็มีนัดหมอ อีก2 หมอนะคะ เราก็เคยพูดให้ FC ฟังแล้วนะคะว่าพี่นี จะต้องมีนัดกับหมอนะคะแล้วก็ลูกชายเขาก็จะไปนะคะอย่าง FC ที่เป็นห่วงเขาก็อยากฟัง ข่าวนะคะ ก็เราก็ ไปให้ยาไปตั้งแต่9 โมงเช้านะคะแล้วก็การให้ยาเสร็จ เร็วเราก็ไม่อยากเข้าบ้านนะคะเราก็จะไปที่อุชี่นะคะไปเดินเล่นไปหาถ่ายทำอะไรนะคะ หวังจะเอามาให้ FC ดูนะคะแล้วก็คิดว่าเราจะไปขึ้นไลฟ์ ที่นู่นด้วยนะคะ ที่อุชี่แต่เผอิญว่า โทรศัพท์ มันมีปัญหานะคะคือเราเปลี่ยนบริษัทและโทรศัพท์มันโดนตัด ในเวลา 11:30 นนะคะเราก็ไม่สามารถที่จะลงคลิปต่อไปได้หรือว่าขึ้นไลฟ์ได้ เราก็ทำวิดีโอไว้เยอะนะคะเราก็เดินถ่ายของเราไป เราก็ไปหาหมอคนที่สองนะคะไปหาหมอคนที่สอง หมอคนที่สองแล้วตอนนี้ พอถึงเวลานัดหมอคนที่สามนะที่จะต้องสำคัญมากคือหมอ ใหม่ของเรานะคะหมอ ที่มา รับหน้าที่ดูแล เส้นโลหิตตีบของพี่นีแล้วเขาก็ อย่างพี่นีเคยเล่าว่าเขาส่งพี่นีเข้าไปเข้าเครื่องRMC นะคะREM อะไรเนี่ยนะคะพี่นีก็จะพูดไม่เป็นเข้าไปสแกนทั้งตัวนะคะ แล้วพี่นีก็เอามาบอกนะคะว่า FC นะคะว่า หมอเขาไป holiday แต่เขาห่วงเราไม่ให้เราไปไหนนะคะไกลมากคือ การที่ว่าเราคุยกับหมอเราอาจจะไม่ค่อยเข้าใจแต่หมอบอกว่าเราสามารถที่จะล้มได้เส้นโลหิตแตกได้อะไรเพราะว่าเขาเห็นเขาเป็นห่วงนะคะ พอเขากลับมาจาก holiday พี่นีก็เคยบอกว่าวันที่ 29 เมษาพี่นีก็จะไปหาหมอแต่การที่ว่าเราสื่อสารเราฟังไม่เป็นฟังไม่ค่อยออกเรารู้ฟังเป็นแต่ว่า ถ้าจะไปดู อะไรหมดที่เขาฉายเอ็กซเรย์มาพี่นีก็บอกว่าจะให้ลูกชายน้องยันคนโตไปกับพี่นีนะคะ ในณเวลานั้นพี่นีไม่ได้คิด เพราะว่าหมอเขาใหม่นี่เขาก็บอกว่าเราจะต้องผ่าตัดอย่างเดียวนะคะที่จะ อาการดีหายนะคะจากอาการชาอาการอะไรเนี่ย ไม่อย่างนั้นเราก็จะสามารถ ล้มได้เส้นโลหิตแตกได้เราไม่เข้าใจนะคะ เราไม่เข้าใจเราก็ไม่สามารถที่จะเล่าให้ FC ฟังได้ แต่พอลูกชายเขาไปคุยกับหมอที่เรามารักษาเราคนใหม่จากต่อจากหมอเก่าที่หมอบ้านส่งไปใหม่นะคะอาจจะสับสนนะคะเพราะว่า สมองของพี่นีมันก็จะใช้ความคิดอะไรไม่ได้พี่นีก็ต้องขอโทษนะ เขาก็ นั่งคุยเป็นชั่วโมงนะคะคุยกับลูกชายว่า ทางเดียวคือจะต้อง ไป ฉุกเฉินนะคะไปโรงพยาบาลใหญ่เขา จะ ส่งเรื่อง ไปทางโรงพยาบาลใหญ่แล้วก็ ทางที่ดีคือไปกันวันนี้เดี๋ยวนี้คืนนี้เวลานี้เลยไม่ต้องรอ วันที่ 29 นะคะพี่นีก็ตกกระใจนะว่าเอ๊ะ มันทำไมเร็วนะคะว่าพี่นีก็ไปถ่ายวิดีโอไปทำคอนเทนต์จากที่พี่นีลงให้หลังมานะคะ พี่นีก็ตกกระใจงงนะใจก็หายพี่นีก็บอกว่ารออีก2 วันไม่ได้เหรอเพราะว่าฉันจะต้องมีบิลต้องจ่าย เพราะว่าอดยังไงมันก็คงไม่แตกเพราะฉันอยู่มาถึงวันนี้มันก็ไม่แตกแต่ หมอใหม่กับลูกชาย กลัวนะคะกลัวมากว่า เขาบอกไม่ต้องรอนะคะคือว่าให้เราไปทันทีนะไปทันที ที่พี่นีเล่าแบบงงๆคือว่าพี่นีมาถึงบ้าน คือว่ามาถึงบ้านลูกชายก็ โละงานหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ รีบไปเอารถนะคะให้แม่เตรียมตัวเรามีเวลาแค่15 นาทีหรือ10 นาทีนะคะที่ลูกชายจะมารับเราพี่นีก็เลยรีบนะคะรีบ ทำวิดีโอทำคลิปบอก FC เพราะว่าพี่นีไม่รู้ว่า ถ้าเกิดพี่นีโดนผ่าตัดวันที่ 29 คือวันที่ 29 เมษายน นะคะ ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ พี่นีก็ไม่รู้ว่ามันจะอะไรจะเกิดขึ้น กลัวว่า FC ที่เรารักกันชอบกัน เป็นห่วงพี่นีกลัวว่าพี่นีจะหาย เพราะว่าการผ่าตัดสมองผ่าตัด เราไม่รู้ได้นะคะว่า มันจะออกมาท่าไหนมันจะเป็นยังไง คือตกใจเราก็ช็อกด้วยแล้วเราก็ตื่นด้วย เราก็มารีบ ทำคลิปให้ FC ที่รักเรานะคะ ที่ห่วงพี่นีอยู่เนาะ แล้วพอไปถึงที่คลินิก โรงพยาบาลใหญ่นะคะ ก็อย่างที่พี่นีเล่ามานะคะว่า ถึงทางนี้ก็ส่งเรื่องไปโรงพยาบาล แต่ทางโรงพยาบาล เขาก็จะต้องทำเซ็กซัม ทำดูอาการของเราทุกอย่างนะเพราะว่าเขาจะต้อง การวางแผน มันไม่ใช่ว่าอยู่ๆก็จะจับขึ้นเตียงผ่าตัดได้นะคะ มันจะต้องมีการซักถามมันต้องใช้เวลาเยอะ มันก็ต้องมีการเซ็กซามาและโรงพยาบาลใหญ่ ที่โลซานโรงพยาบาลชุบเขาจะเป็นมีนักเรียนแพทย์นะคะ เยอะมากนะคะ แล้วคนที่ไปฉุกเฉินนะคะเขาส่งเราไปฉุกเฉิน ก่อนที่เราจะพบหมอใหญ่ มันก็จะต้องมีหมอระดับนี้ระดับนี้ขึ้นมา ก็จะมากับนักเรียนแพทย์นะ เป็นกลุ่มกลุ่มนะคะ แล้ว เขาก็เอาเราเข้าไปเอ็กซเรย์สมอง เขาก็เอาเราเข้าไป ทำกายบำบัดทำท่าเหมือนเดิมนะคะ ทั้งคืนนะคะ แล้ว เขาก็ต้องถามว่าคุณมี อาการป่วยอะไรมั้งไหมอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าฉันไปให้ยามาตอนเช้า ตอนเช้าหมอเขาก็อยากจะรู้ว่ายาตัวนั้นมันเป็นอะไรแล้วคุณเป็นอะไรเงี้ยเพราะพี่นี หมอโรงพยาบาลใหญ่ เขาไม่สามารถที่จะรู้เรื่องของเราได้หมดนะคะว่าอะไรนะคะ เพราะมันเป็นช่วงกลางคืนช่วงฉุกเฉินนะคะ ถึงเขาจะไม่สามารถที่จะว่าอยู่ๆเขาจะอ่านรายละเอียดหมดนะคะทุกคน เพราะหมอก็จะอยู่คนละทิศละทาง ถึงหมอบ้านก็จะส่งเรื่องไปนะคะ ว่า เรามีอาการเรามีโรคอะไรอะไรอยู่ในตัวของเราโรคหัวใจโรคอะไรอะไรเงี้ยมันการผ่าตัดมันก็จะต้องละเอียดนะคะ แต่ทุกอย่างมันก็ผ่านแต่เพียงแต่ว่าเขาอยากจะรู้ว่าตัวยาที่พี่นีไปให้ทุก2 เดือนมันเป็นยาอะไรนะคะ แล้วพอผลสุดท้าย เขาก็ได้รับ อีเมลนะคะว่า ตัวยามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะคะมารักษาอะไรยามันแรงแค่ไหนอะไรอย่างนี้ และตัวยานี้มันไม่สามารถที่ว่า จะไปรวมกับตัวยาอื่นได้เพราะมันสามารถจะทำให้เรา น็อกช็อกได้นะเพราะว่ายาแรงหลายๆอย่างมันมา อยู่ในตัวเรา มันจะอันตรายมากกว่าดีนะคะในการแพทย์ที่เขาจะต้องเตรียม ทีมงานมาผ่าตัดเราคือว่ามันไม่ใช่ว่าอยู่ๆผ่าตัดได้คือมันก็ต้องใช้ เวลานะคะ ตอนเช้าคือว่าเรามันไม่ใช่ว่าถึงขั้นที่ว่าจะต้อง แตกแล้วเส้นโลหิตแตกแล้วหรืออะไรนะคะที่ว่า มันจำเป็นต้องผ่าตัดนะคะคือว่าเราจำเป็นจะต้องรอให้ยา ในร่างกายของเราอ่ะ ค่อยๆ ค่อยๆหะค่อยๆละลายไปนะก็คือว่าการที่ว่า จะเช็คในร่างกายตัวยาอย่างไงเราก็จะต้อง ไปหาหมอนะคะไปหาหมอแล้วตอนนี้หมอก็นัดวันที่12เดือนนี้นะคะเดือนนี้เดือนพฤษภา วันที่12ให้ไปตรวจเลือดดูนะคะว่าตัวยามันเป็นยังไงที่ว่าเราจะสามารถเข้าผ่าตัดได้ไหมจะไปรับยาเพราะการผ่าตัดมันจะต้องมียา ของเขาเนาะ การผ่าตัดมันก็จะต้องหมอเขาก็จะต้องรู้เขาก็ไม่ทำอยู่ๆเขาก็ไม่นั่น ก็นี่แหละค่ะคือว่า เราก็ไม่ต้องนอนที่โรงพยาบาลนะคะเพราะว่า โรงพยาบาลเนี่ยเขาไม่ได้มีเตียง เหลือเฟือนะคะที่จะให้คนไปนอนเล่นเหมือนโรงแรม มันก็จะต้องมีการจองมีต้องการอะไรนะผ่าตัดอะไรมันก็ต้องเตรียมใช่ไหม มันก็จะต้องเตรียมสำหรับคนที่ว่าเขาอุบัติเหตุฉุกเฉินอะไรอย่างนี้มันก็จะอีกอย่างแต่ของเรามันก็ต้องเป็นขั้นตอนขั้นตอนนะ คือว่า และอีกอย่างหนึ่งเมื่อเราไม่จำเป็นต้องผ่าตัดเราก็ไม่ต้องนอนที่โรงพยาบาลนะคะคือเราก็ต้องกลับบ้าน คือกลับบ้าน แล้วก็มา เป็น step ของเขาที่เขาสั่งให้เราอยู่ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะเรามานั่งพูดเรามานั่งทำให้เพื่อนๆนะคะเราก็ ไม่ค่อยชอบใจนะคำว่าไอ้ควายควายเอ้ยนั่งตอแหลอะไรเงี้ยคือถ้า FC หลายคน ข้องใจก็ลองเข้าไปดูนะคะ มี FC คนหนึ่งที่เขาเขียนมาด่า เขาอยู่ที่เยอรมันนะคะ เขาหลายคลิปมากนะคะ บางคลิป มันไม่หนักเกินไปเราก็ลบนะ บางครั้งเราก็คิดผู้หญิงคนนี้ก็คงจะ มีปัญหานะคะ คงจะ มี เพราะว่าเขามาอยู่ในต่างประเทศเนี่ย คนมาอยู่ต่างประเทศเนี่ยบางทีถ้าไม่ตั้งสติ เขาก็จะมอง คนที่เขาชอบ อยู่ในสังคมตอแหล หรือว่าเป็นคนที่แบบว่าไม่เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ เขาจะคิดว่าคนอื่นมานั่งพูดตอแหลนะคะ เขาจะคิดแต่หลายๆคนมานั่งพูดโกหกมดเท็จ ตอแหลอะไรนะ คนที่ว่าเขาจะ ในสมองนะ บางคนน่ะที่เขาฉลาดนะคะ เขาจะมองออกว่าคนคนนั้น และอีกอย่างเขาไม่ได้มานั่งดูคลิป เพื่อจะจับผิด ถ้าเขาจะจับผิด ถ้าเขารู้ว่าเยนีนี่ลุกขึ้นมาตอแหล เขาก็จะหายไปเองนะคะ เขาจะไม่กลับมาดูเรานะคะ ถ้าเขาไม่ชอบนะคะ เขาก็จะไม่มาดูเรา เขาก็จะรู้เลยว่าเยนี่โกหกตอแหลนะคะ เอาละค่ะ พี่นีก็คิดว่า จะมาขึ้นไลฟ์ดีหรือว่าจะมานั่งทำคลิปดี พี่นีก็เลยคิดว่าเหนื่อยนะคะ คือว่าการที่ว่าเรามาขึ้นไลฟ์ เราก็จะต้องนั่งคุยกับ FC เพราะว่ามันไม่ใช่ว่าเหนื่อย FC นะคะ มันเหนื่อยเรานะ มันปวดต้นคอนะคะ แล้วมันหอบ มันเหนื่อยนะคะ เราก็ไม่อยากให้ หลายๆคนมาเห็นสภาพพี่นีในยามเจ็บป่วยนะคะ เราก็อยากให้เขาเห็นตอนที่เราสดชื่นนะ สนุกสนานอะไร อยากทำอะไรให้ทุกคนมีความสุขนะคะ เราก็มันก็ต้องมีบ้างเนาะ เพราะว่า หลายๆคนเป็นห่วงพี่นี พี่นีก็ อยากจะเอามาพูดให้คนที่เขารักพี่นีห่วงพี่นีฟังว่าอะไรเงี้ย แต่บางครั้งมันฉุกเฉินนะคะ การเล่ามันก็ไม่ดีนะคะ แล้วอีกอย่าง เราเป็นคนเล่นเส้นสมองตีบ เราจะมาเรียบเรียงเหมือนคนสมองธรรมดาร่างกายปกติ ที่ไม่มีความเจ็บป่วยเจ็บไข้นะคะ เราก็จะมาเป็นเหมือนเขาไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราก็มีเยอะนะคะ มีอะไรที่แบบ เยอะ แต่เพียงแต่ว่าเราอยากจะสนุกนะคะ อยากทำทุกสิ่งทุกอย่างสนุก คือว่า พูดไปมันก็จะนั่นเนาะ ก็ การทำ YouTube น่ะพี่นีก็ไม่ได้ว่ามานั่งพูดแล้วจะได้เงินหมื่นเงินล้านนะคะแล้วก็ มานั่งตอแหลอะไรเราก็อายุป่านนี้แล้วนะคะ เราก็ สอนลูกสอนหลานของเราว่าอย่าโกหกตอแหลเราก็ จะมานั่งโกหกตอแหลมันก็ไม่ใช่นะคะทุกคน เพราะว่า เราเนี่ยจะเป็นคนที่หลีกเลี่ยงมากๆกับปัญหาแต่เพียงแต่ว่า ถ้าใครมาด่าเรามาว่าเราอีควายอะไรเราก็รับไม่ได้เราก็จะต้องด่าให้เจ็บมากกว่านั้นนะคะเพราะควายมันก็ต้องอยู่ ไฟมันก็คือไฟนะคนก็คือคน ถ้าคนมันโง่เหมือนไฟมันก็อีกอย่างนะคะถ้าสมองเหมือนไฟมันก็อีกอย่างนะ คือว่า บางครั้งควายเนี่ยมันยังดีกว่าคนอีกนะเพราะว่าไฟมันไม่ด่าคนนะคะทุกคน มันพูดไม่ได้นะคะ ถึงเขาจะกินหญ้ากินอะไรนะบางที คนที่แบบพูดได้นะ เอาคน ที่เขาไม่เคยไปทำอะไรให้ตัวเองนะมันด่าเขาอีควายนะคะมันก็ไม่ได้นะคะ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะพี่นีก็ต้องขอโทษที่ว่าจำเป็นนะคะแล้วก็ฝากไปบอก คนคนนี้ด้วยนะคะว่าคำพูดของคุณนะเก็บไปพิจารณาแล้วก็ เอา ล้างสมอง นะคะล้างสมองตัวเองด้วยว่า ใครเป็นควายนะคะ <laughs> พี่นีก็ ไม่อยากจะพูดนะกลัว FC ดีๆของพี่นีจะมานั่งคิดก็อะไรนะ แต่เพียงแต่ว่าลองเข้าไปดูนะคะลองเข้าไปอ่านคอมเมนต์จากคลิปที่ว่า ก่อนนี้นะคะที่พี่นีทำ ว่าอะไร พี่นีเหตุผลอะไรทำไมหมอผ่าตัดเราไม่ได้นะคะแล้วเขาก็จะมาเรียกว่าอีควายตอแหลอะไรเงี้ย มันก็แบบมันก็ไม่ดีเท่าไหร่นะคะเพราะเราอายุเยอะแล้วเราไม่ใช่เป็นเด็กที่จะมานั่งหัดพูดนะคะแล้วก็ จะมาให้ มานั่งโกหกตอแหลแล้วมันก็ไม่ได้ มันก็ที่เรามานั่งพูดเนี่ยมันไม่ใช่ว่าโอ้โหได้เงินล้านเงินอะไรนะคะที่มันทำคลิปไปเดินถ่ายนู่นถ่ายนี่ให้ดูเนี่ยใครอยากดูก็ดูใครไม่อยากดูก็ไม่ดูนะคะ ก็คือไม่ใช่ว่าเรามานั่งพูดเนี่ยบางคนเขารำคาญเขาก็หนีนะคะก็หนีไปนะคะก็คือ บางคนเขาไม่ชอบเขาก็คิดว่าโอ้เยนี่เนี่ยอยู่ๆก็เดี๋ยวจะไปผ่าตัด พอแป๊บเดียวก็มาบอกก็ไม่ได้ผ่านะมันก็มีสิทธิ์นะคะที่คนก็จะคิดว่าเราตอแหลนะคะ ก็ลองดูนะคะก็ไปดูนะคะก็ดูต่อไปนะวันเวลามันก็ มันไม่ใช่ว่าดูกันแค่นี้นะมันก็จะมีวันพรุ่งนี้มะรืนนี้แล้ววันที่12หรือวันที่อะไรเดือนไหนก็ดูกันไปนะคะดูกันไปก็คือว่าที่เรามาทำเราก็กลัว FC เราจะเป็นห่วงคนที่ติดตามเราแล้วก็อยากฟังข่าวเรา นะคะ พี่ณี ขอขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะคะ น้องๆ พี่ๆ ทุกคนที่ให้กำลังใจนะคะ แล้วก็ ขอโทษนะคะ เพราะว่ามันปวดต้นคอมากเลยนะคะ แต่ก็กินยาไป เมื่อกี้ว่าจะไปนอน แต่ตอนนี้ก็เลยคิดว่า เพราะมันคงจะมีหลายๆคนอาจจะคิดเหมือนกับ คนที่เขาด่าพี่ว่าอีควาย สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับกำลังใจ